ขอสร้างมาและหลวงปู่ช่วยปลุกเสกให้
ครับ
หลวงปู่บอกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าปลุกเสกนะครับเขาเรียกว่าภาวนาคือหลวงปู่เนี่ยจะสอนเราทุกอย่างเลยว่าทำแต่ความดี
สวัสดีครับทุกทุกท่าน
สวัสดีครับ
นะครับมาพบเจอกับผมอีกแล้วนะครับเป็ดอยุธยามหานคร วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจาก น้าชายของท่านหนึ่งนะครับที่เก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่หายาก นะครับ และหลายท่านอาจจะงงว่าหลวงปู่ดู่ที่ไหนนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับต้นตำรับ แหวนนะครับที่แพงที่สุดในประเทศไทย นะครับวันนี้นะครับมาพบเจอกับน้าไพทูรย์กันเลยนะครับสวัสดีครับน้าทูล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับน้าทูลนี่เก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่มานานนะครับ
คือเมื่อก่อนนี้ผมเป็นเจ้าของร้านครัวไพฑูรย์ตลาดแกน
ครับ ครับผม
แล้วก็สมัยก่อนนี้ผมเรียนเกษตรวิทยา
ครับ
ได้เข้าวัดสแกร่วมกับอาจารย์สุภรัตน์สมัยผมเป็นนักเรียนเกษตร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นลูกศิษย์กันมานานแล้วครับยุคแรกๆเลย
ครับ ครับผม
ในสมัยนั้น
ครับ
แล้วก็ก็เข้าไปมาหาสู่กันตลอดเพราะสมัยนั้นผมมีอ่ามอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
ครับ ครับ
สมัยก่อนนะครับเขาเรียกสแกมเบิลเนี่ยสามารถจะลุยถนนนั้นเข้าไปในวัดได้ง่าย
เมื่อก่อนนี่คือกี่สิบปีแล้วครับนะ
สมัยนั้นก็พศสักประมาณพศสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สองห้าหนึ่งแปด สองห้าหนึ่งเก้าถึงสองห้า
ครับแล้วเข้าไปตลอด
ครับ
ครับแล้วก็จากนั้นก็ห่างหายไปเมื่อไปเรียนที่เชียงใหม่
ครับ
แค่นั้นเองครับ
สมัยนั้นนี่หลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยดังไหมครับ
ไม่นะ ธรรมดาเลยใครไปมาหาสู่ได้เลย
ครับแก
กินข้าวหลวงปู่ไปต้องไปกินข้าวหลวงปู่เพราะว่า มันเดินทางลำบาก
ครับอ๋อคือวัดสแกนี่คือแบบว่าอยู่แบบว่ากันดารมากสมัยก่อนการเข้าหานี่ลำบาก
ครับ ครับแรกๆนี้ถ้าคนจะไปต้องใช้เรือขึ้นเรือที่หันตาครับ
ครับอ๋อต้องนั่งเรือที่หันตาแล้วก็
ครับไปลงหน้าวัด
ไปลงที่หน้าวัดสแกในคลองวัดสแก
ครับครับน่าสะดวกที่สุดสมัยสะดวกที่สุด
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเกิดใครเข้าไปหามีรถไปนี่ก็คือว่า หรูหราแล้ว
หรูหราเลยครับตอนนั้นมันเป็นพวกสแกมเบิลนี่สมัยก่อนนี้ยามาฮ่านี่โอ้โหหรูเลยเพราะว่าลุยได้หมด
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ถนนก็จะเป็นแบบลูกรังถนนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจริญสวยงามแบบนี้
ครับ ก็คือณทูลนี่ก็คือว่าเข้าไปตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่มีชื่อเสียง
ไม่มีเลยครับนะไม่มีเลยมีคือชุดแรกที่เข้าไปเป็นชุดบุกเบิกก็คือชุดอ่านักเรียนเกษตรพระนครศรีอยุธยา
ครับ
สมัยนั้น
ครับ
นำโดยอาจารย์สุภรัตน์เป็นผู้นำเข้าไป
ครับ ครับอาจารย์สุภรัตน์นี่คือเป็นอาจารย์สอนเกษตร
สอนเรียนเกษตร
ครับผม
ครับผมนะแล้วก็พวกนักเรียนเกษตรก็ตามเข้าไปกัน
ครับ
เป็นชมรม อ่าเกี่ยวกับพวกศาสนาเงี้ยครับเข้าไปแล้วก็มีกลุ่มของเกษตรวิทยา
อ๋อ ครับ
แล้วพอลูกพวกนี้พวกเพื่อนๆก็ตามไปด้วย
ครับ
ก็พอไปไปเห็นพระ พระอะไรทำไมมันสง่างามผิวขาวนวล
คือผ่องเลยว่างั้นเถอะ
ผ่องแบบมันมันไม่เหมือนพระธรรมดาพระอย่างเงี้ยมันต้องไปพบในกรุงเทพ
ครับ
ไปเจอพระวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วท่านเดินแล้วนะท่านเดินเท้าไม่ติดพื้น เรามองดูแล้วว่ามองที่ส้นเท้าท่านเนี่ยไม่มีร่องรอยของการแตก
เป็นยังไงครับน้าเดินเท้าไม่ติดพื้น
ก็คือคือเวลาเดินนะท่านจะออกรอยนิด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 มองแล้วแบบมันน่านับถืออะ
อ๋อคือตอนนั้นท่านก็สำเร็จ
ครับ
<coughs> เป็นพระอริยสงฆ์แล้ว
อ่าแล้วก็ผมก็สังเกตผมเป็นคนแบบ คือคือผมเนี่ยเป็นชุดลูกศิษย์อาจารย์ดำวัดสแก
ครับ
คืออาจารย์ดำวัดสแกจะสะสมลูกศิษย์ที่แบบเกๆหน่อยนึงที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าคนคนมีฐานะก็จะไปทางพ่อทบ
อ่าครับผม
ชุดนั้นเป็นชุดเป็นชุดผู้ใหญ่ชุดคนมีเงินหรือว่าคนรวยในกรุงเทพเขามา
ครับ ครับผม
แล้วอย่างพวกผมนี่มันซนน่ะชอบลื้อนู่นลื้อนี่อะไรต่ออะไรเงี้ยไปก็แบบด้วยความซนน่ะนะ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ค่อยอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าพวกนี้มันจุ้นจ้านวุ่นวายอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ค่อยนั่น
ครับ แล้ว แล้วน้าทูนนี่เริ่มเก็บสะสมเนี่ยผมเห็นบนโต๊ะเนี่ยโอ้โหของแปลกๆของที่แบบว่าหลวงปู่ใช้ มาได้ยังไง
คือมันมีเหตุการณ์อยู่คือตอนนั้นหลวงปู่เริ่มจะดังแล้วล่ะ
ครับ
คนเข้ามาเยอะ
ครับ
แล้วก็มีการคุยกันระหว่างลูกศิษย์คืออาจารย์อาจารย์อาจารย์พลเนี่ยพวกเขาเรียกครูสมัยก่อนเรียกครูพล
ครับ ครับ
แล้วก็อาจารย์ดำ
ครับ
ตอนนั้นเรียกหลุงลุงดำนะครับแล้วก็อีกสักลุงช่วยแล้วก็อีกสักสองคน
ครับ ครับ
ก็จะพัฒนากุฏิเพื่อจะรับแขก
ครับ
ตอนนี้กุฏิมันรกหมดเลยอ่ะสมัยก่อนวัดบ้านนอกอะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายข้าวของเกะกะเกะกะ
ครับ ครับ
ก็จะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะของพวกนี้เกะกะไปหมดเลยก็เลยว่าจะขนของพวกนี้ไปที่อ่าป่าช้าวัดสะแก
อืม ครับ
ซึ่งเป็นที่ทำการของพวกเราในในกลุ่มเนี่ยครับป่าช้าวัดสะแกเราไปอยู่กันแล้วก็อาจารย์ดำอยู่ที่นั่น
ครับ น้าไปอยู่ในป่าช้าเลย
ครับป่าช้ามันไม่ได้ดุอะไรหรอกมันก็เล็กๆป่าช้าวัดสะแกเล็กไม่ใหญ่
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือหลักฐานเรียกน้อยอยู่นิดนึงเขาเรียกว่าป่าช้าวัดสะแก
ครับผม ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็
แล้วของพวกเนี้ยนะตูนทำไมน้าถึงได้มา
คือคนนำก็คือครูพล
ครับ
เขาเรียกกันแล้วก็เรียกครูพลครูพลครูพลเนี่ยเขาก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะมาเก็บมันมันจะมีประโยชน์อะไรนะเดี๋ยวมันก็ต้องไปเผาไฟเผาอะไรทิ้งใช่ไหม
ครับผม
แต่ก็คิดไปขึ้นมาได้ว่าเออพวกเรามาแบ่งกันไปแล้วการสะสมไปไว้เนี่ยแล้วก็เป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครูพลก็เลยบอกว่าปรึกษาอาจารย์ดำก่อน
ครับ
แล้วบางอย่างที่ขาดที่อะไรนี้ ครูพลก็บอกว่า อาจารย์ดำขอยืมจักรหน่อยสิเนี่ยที่ตั้งอยู่ในศาลาเนี่ยมันมีสองตัว
ครับ
ผมจะเย็บจักรทำนู่นทำนี่ทำเป็นกระเป๋าทำอะไรอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วนี้อาจารย์ดำก็พูดมาคำว่า แกเนี่ยเก็บสะสมกันไว้เนี่ยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่านี่เป็นเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสแก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เออก็นั่งมานั่งคิดกันไปคิดกันมาผมก็บอกว่างั้นเราก็ไปยืมตาหลวงปู่มาสิ
ตาปั๊มตายาง
ตาปั๊มหลวงปู่มาเลยอ่าแล้วก็มาปั๊มมาปั๊มของเหล่านี้
ครับผม ครับ
ครับก็ทำกันที่นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วตอนนี้บอกว่าไหนๆเราก็ทำกันแล้วเราก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งแล้วการเป็นของใช้อย่างนี้เสร็จปั๊บก็อาจารย์ดำฝากอาจารย์ดำปลุกเสกด้วยโดยการนำไปรวมกองกับหลวงปู่
ครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่
อ่าปู่ปฐมวัดสกุแล้วก็เสร็จปั๊บก็ต้องรอ สามเดือน
ครับ
คือออกพรรษาแล้วถึงจะไปรับได้
ครับ อันนี้ก็คือว่าของที่หลวงปู่ใช้ใช่ไหมครับหรือว่า
อันนี้เป็นของใช้เลยที่ยกลงมาใช้แล้วยกลงมา
ที่ยกจากกุฏิหลวงปู่ลงมา
หลวงปู่ลงมาเพราะว่าตอนนั้นต้อง มันยังไงแหละพระพอดังอะครับมันก็ต้อง
คนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้
จัดแต่งคนนี้ก็อยากได้จัดแต่งอะไรต่ออะไรกันอย่างเงี้ยจัดแต่งคนนี้ก็อยากได้ที่อยากได้กันไง
ครับ
แต่พวกเราด้วยความที่ว่า เราเป็นลูกศิษย์สมัยเก่าเงี้ยซึ่งลูกศิษย์สมัยใหม่ไม่สามารถจะรู้เรื่องนี้เลย
ครับ อ๋อครับผม
ครับช่วงนั้นมันจะปีสองแปดสองเก้า
ครับ
นะครับลูกศิษย์รุ่นใหม่จะไม่แทบจะไม่มีใครมีของพวกนี้เลย
ครับ
เพราะว่าพอหลวงปู่ดังแล้วก็จะเปลี่ยนระบบในวัดใหม่หมด
อ่าครับผม
ถูกไหมครับการเข้าการออก
ครับ
มีคนมีคนดูแลมีอะไรต่ออะไรแม้แต่พวกผมเองอ่าพวกผมเองกลับมาก็ยังขึ้นแบบปกติไม่ได้สมัยก่อนนะ
มีกรรมการวัดมีมรรคทายก ครับ
จะไปขอบุหรี่หลวงปู่สูบสมัยก่อนหลวงปู่สูบบุหรี่สามมิตร
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็พวกเยาวราชเนี่ยเขาเรียกว่าตอนนั้นกลุ่มวรจักร
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งชื่อเฮียอะไรไม่รู้เอาบุหรี่มาโบโลไลท์
ครับ
นะครับมาถวายหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็หยิบมาดูดดูดเสร็จปั๊บหลวงปู่บอกว่าไม่อร่อย
ครับ
ก็ดีดดีดปั๊บพอดีดปั๊บพวกผมก็ไปแย่งไปเอาก้นบุหรี่ตัวนี้กัน
ก็คือน้านี่ก็คือลูกศิษย์ใกล้ชิดตอนนั้นเลย
ครับผมครับผมเพราะตอนนั้นมันมีอยู่บนวัดมีไม่กี่คนนะครับ
ครับที่ขึ้นเข้าหาหลวงปู่ได้
สมัย ครับมันมีลุงช่วยครับเรืองยาวมีกำนันทรงแล้วก็บรรดาพวกครู
ครับ
แล้วก็ลุงชดอะไรอย่างเงี้ยมีนิดเดียวไม่มีใครมากมายครับสมัยนั้นไม่มีใครมากมายแล้วก็มีอาจินดาไปรษณีย์เนี่ยทำงานไปรษณีย์เนี่ยครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่ว่า ไปบ่อย
ครับ
เนี่ยครับก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับน้าทูล วัตถุที่น้าทูลเก็บไว้เนี่ยมีอันไหนแนะนำก่อนเลย
มันเป็นอย่างนี้ผมเป็นคนแปลกผมชอบแบบอะไรที่แบบหลวงปู่ใช้ประจำตัวสำคัญสำคัญเนี่ยผมก็ชิงก่อนเลย
ครับ ครับอันนี้ช้อนที่หลวงปู่
ครับเนี่ยแหละครับสมัยนั้น
ฉันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่
ครับ
นะครับโหนี่ใส่กรอบไว้อย่างดีเลย
ครับพอดีพอดีญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสินค้ามือสองมาประเทศไทยซึ่งกรอบมันมีความลึก
ครับ ครับ
ผมก็เลยหาหาหาเพื่อจะใส่พวกนี้ออกไว้
ครับ
นะครับมันจะได้พอดีสวยงามเพราะว่าปกติเดิมเนี่ยเราไปกองกองไว้เนี่ยมันก็มีอะไรต่ออะไรไปกัดไปกินบ้างเงี้ยกลัวจะไม่สวย
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมาตกแต่งใหม่ครับ
ครับอันนี้ก็คือว่าจากหลวงปู่ดูวัดสแกเลย
ครับ คืออันนี้เนี่ยครับคืออันนี้ตราเนี้ยเนี่ยตราเนี้ยครับคือตอนแรกเนี่ย ปั๊มกระดาษแจกปั๊มลูกหลวงปู่เป็นลูกกระดาษแจกอยู่ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยตาก็วางอยู่แล้วก็ไปยืมมายืมมาก็มาปั๊มของกันไว้ให้รู้เพราะว่าอาจารย์ดำพูดถูกว่าต่อไปอนาคตอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าของพวกนี้เป็นของหลวงปู่ดู
ครับ อืม ใช่ครับ
นี่คือเป็นเหตุที่อาจารย์ดำบอกเรา
ครับ
เราก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เลยพูดได้ว่าเออนี่เรื่องจริงเพราะว่าพอเราของออกมาเนี่ยก็อาจจะมีคนหัวเราะเยาะเย้ยว่า
ครับ
โอ้โหแปลมาจากไหนอะไรกันมากมายอะไรกันนี้ใช่ของหลวงปู่หรือเปล่าอย่างนี้ไงเข้าใจไหมแต่พอนี้เป็นปั๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่าแล้วในรุ่นนั้นเนี่ยจะรู้จัก
ใช่ของหลวงปู่หรือเปล่า ครับ
หลายคนที่คนโบราณโบราณเนี่ยครับลูกศิษย์เก่าๆจะรู้ว่าอันนี้เนี่ยหลวงปู่รักมากนี่คือมีมีการปักตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วนี้อันนี้กระเป๋าใส่ยาใส่เงินใส่อะไร
อ่า โหอันนี้ อันนี้ไฮไลท์เลย
ครับครับนี่ดิใส่ยาใส่อะไรต่ออะไรนี้
อันนี้คือกระเป๋าใส่ยาของหลวงปู่เลย
ครับเนี่ยใส่ทุกอย่างเลยครับอันนี้ใส่ทุกอย่างเลย
อันนี้ก็คือณทูลขอหลวงปู่ลงมา
ครับครับก็ลงมาแหละขอเพราะว่าพวกนี้ต้องต้องผ่านคือหมายถึงว่าของพวกนี้เราจะหยิบอะไรมาจะถามปู่ว่าใช้ไหมอ่ะเอ้ยเอาใบใหม่ๆไว้อ่ะอันนี้ก็ปัดออกมาปัดออกมาปัดมาเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยแหละแล้วนี่มันก็จะช้ำพวกนี้ใช้แล้วมันจะช้ำหน่อย
พระเครื่องเนี่ยผมว่าใครๆก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยพระเครื่องก็ดีแหวนก็ดีใครๆก็มีแต่ผมว่าอย่างเงี้ย
ครับ
limited
คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใครนึกถึง
ครับ
ไอไอเราไอเราส่วนใหญ่ทุกวัดไปถามเลยว่าทุกวัดเนี่ยของพวกนี้ส่วนใหญ่ถูกเผาทิ้งหมด
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมันก็โชคดีที่ว่าไอการทำครั้งนั้นน่ะ ที่ได้กับเยอะเพราะว่าไม่มีใครสนใจ
อ๋อก็ตอนนั้นมีแต่คนอยากได้วัตถุมงคลอย่างเดียว
ครับวัตถุมงคลเนี่ยไม่มีใครสนใจนะครับแล้วก็ยังไม่ดังเท่าไหร่
ครับ ครับ
สมัยสมัยนั้นก็ยังไม่ดังเท่าไหร่และ
ครับ และนี่ อีกอย่างนะ
นี่ครับนี่นี่ผ้ารับผ้ากาบนะครับอันนี้ผ้าผืนนี้ผ้าผืนนี้นะครับ
เยอะจริงๆนะครับของ
ผ้าผืนนี้จะใช้รับ
ประเคนของ
รับของประเคนของจากบุคคลสำคัญสำคัญนะครับเนี่ยจะมีตรานี้ครับ
นะครับ อันนี้ก็ หายากเลย
ครับครับอันนี้มันชุดเนี้ยมันมีอยู่ไม่กี่ชิ้นที่มันมันเป็นตรากงจักรปักมือ
ครับ
นะครับ
สภาพสมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์เลยครับอันนี้กราบ
และ ไฮไลท์เลยนะนะที่เห็นแล้วเก่าแล้วแบบเห็นตั้งแต่วันตอนที่น้าเอาของมาวางแล้ว
นี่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 
นี่ อันนี้เลย
ครับอันนี้เนี่ย
โอ้โหแบบ
อันเนี้ยเป็นถุงใส่เครื่องรางสมัยก่อน
ไฮไลท์เลย
ครับ อันนี้มีการซ่อมบ่อยมาก เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ซ่อมบ่อยมาก
นะครับ
เนี่ยครับจะมีมาถึงผมผมก็ยังซ่อมอีกผมต้องเย็บใหม่ข้างล่างนี้มันเปื่อยอะครับอันเนี้ย
นี่นะครับ
อันนี้ใส่โบราณเลยอันนี้ใส่เครื่องรางของอะไรต่ออะไรที่อยู่ในย่ามหลวงปู่
ที่หลวงปู่ใช้ในตัวเลย
ครับแล้วก็ใส่ยายาสมุนไพรซึ่งมันจะเลอะเนี่ยเวลาเวลามันจะเลอะอย่างนี้ครับเป็นพวกยาสมุนไพร
ครับ
คือหลวงปู่นี่มียานะครับยาพวกอัมพฤกษ์อัมพาตแต่เมื่อก่อนหลวงปู่มียาแจกที่วัดปรุงยาด้วยซึ่งซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ว่าวัดสแกเนี่ยเป็นแหล่งยาลูกกรรักษาพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับแต่ตอนหลังนี้ไม่มีแล้วครับปัจจุบันนี้หายไปแล้ว
อืมครับ ครับ ก็คือแจกฟรีเลย
จากฟรีครับจากฟรีแบบฟรีอยากเลย
หัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ เอฟ ซี นี่ผมบอกให้เลย นะครับ ณทูลนี่ก็ไม่เคยออกช่องไหนมาก่อนด้วย
ไม่เคยครับไม่เคยครับไม่เคยเลย
นะครับ เมตตาหลานคนนี้เสมอ
มันมันยังไงล่ะครับพอออกปั๊บก็เอาแล้ว มีมันมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเริ่มแล้วคนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้อย่างนี้นะครับมันจะยุ่งกันใหญ่
แล้วก็นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็มีครูบาอาจารย์นะครับแต่สิ่งอย่างเงี้ยนะครับผมว่าน้อยคนที่จะได้ ผมบอกเลยว่าน้อยคนมากนี่ ประคต
ประคตกับอ่า
นะครับ
อังสะอังสะครับอังสะอังสะอังสะอยู่ข้างหลังครับผม
รูป ประคตกับอังสะอังสะอยู่ข้างใน อันนี้ประคตนะครับอันนี้อังสะแล้วก็รูปหลวงปู่
ครับผม รูปที่หายากครับรูปนี้เป็นรูปที่นะครับเป็นรูปที่ท่านเศร้าๆอ่ะ แล้วพอดีพวกผมก็ถ่ายเอาไว้อ่ะเคยได้สดชื่นสดชื่นเอ้วันนี้ท่านเป็นอะไรเศร้าๆอ๋อท่านไม่ค่อยสบาย
ครับ อันนี้ก็คือประคตที่หลวงปู่ใช้
ใช้เลยครับ
ติดตัว
ประคตนี่ทั้งหมดเนี่ยได้มามันทั้งหมดประมาณสิบสามเส้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นขึ้นเขาเรียกว่า หลวงเวลาหลวงปู่อ้วนหลวงปู่ผอมอย่างเงี้ย
ครับ
เข้าใจไหมครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยประคตพอใช้แล้วก็เปลี่ยน
ครับ
คือซักเนี่ยประคตจะแห้งยากมาก
ครับ
หลวงปู่เลยต้องต้องมีเยอะ
ครับ
เพราะว่าประคตหลวงปู่เป็นคนสะอาดมากนะครับ
ครับ
ใส่แล้วไม่เคยซ้ำจีวรต้องซักความสะอาดลุงช่วยขับเหลืองยาวนี่จะเป็นคนซัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับลุงช่วยเนี่ยครับลูกศิษย์จะเป็นแบบนี้
อันนี้ก็น้าก็ได้ความเมตตาจากอาจารย์
ครับผม
อาจารย์อะไรนะนะที่มอบให้น้ามาครูพล
ครูพลครูพล ครับ
อันนี้ก็ก้นกุฏิหลวงปู่เลย
ครับครับครูพลได้มากที่สุดนะครับมีเป็นแบบเยอะมากๆเลยซึ่งเราก็จะมาแลกกันบางทีแบบผมมีผมไม่มีณวันนั้นใครได้อะไรมาคือวันนั้นเป็นวันที่ต่างคนต่างแอบ
ครับ ครับ ครับ
ใครได้อะไรมาก็แอบไว้ก่อนแต่ณวันนี้แก่กันแล้วนั่งคุยกันนั่งอะไรเล่าเรื่องความหลังมาแลกเปลี่ยนว่าใครขาดอะไร
มาแลกเปลี่ยนกัน ตรงนี้เลย นัททูนี่จริงๆนะครับจะไปถ่ายนะครับ ผมจะชวนนัททูไปถ่าย ที่ร้านนะครับนัททูบอกไม่ได้ เราต้องถ่ายที่ตลาดโบเบ ใช่ไหมครับนะ
ครับ
นี่ที่นี่คือจุดนะครับศูนย์รวม ของเซียนพระ
ครับครับครับ
อยุธยา ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะครับ ตูนครับแล้วอย่างหลวงปู่ดูเนี่ย นะครับอย่างที่ ณทูลไปสัมผัสกับท่านมาเนี่ย พุทธคุณของท่านนี่ก็ผมว่าไม่ต้องพูดกันมาก หลายๆท่านเนี่ยผมว่ารู้รู้กันดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ณทูลประทับใจกับตัวหลวงปู่เนี่ยที่ตั้งแต่น้าไปหาท่านไปกราบท่านมาเนี่ย ความประทับใจของณทูลเนี่ยที่กับหลวงปู่ดูเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือหลวงปู่เนี่ยนะจริงๆแล้วบางคนไม่รู้หรอกว่าบางคนพยายามโยงท่านไปทางอภินิหาร
ครับ
ทางวิเศษทางอะไรพวกนี้นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สมควร
ครับ
คือการการจะแยกพระ ออกจากกันเนี่ย
ครับ
มันจะมีพระสายแบบว่าไงเก่งเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลวงปู่ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับหลวงปู่นี่เป็นนักกรรมฐาน
ครับ
นะครับปฏิบัติธรรม
ครับ
ครับเป็นพระสไตล์นี้ก็เลยที่จริงแล้วหลวงปู่เนี่ยไม่มีไม่มีพิหารอะไรไม่แสดงใครเห็นแต่เกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่า คนที่ปฏิบัติสูง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติทางสั่งสอน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับแล้วจะ มีวัตถุมงคล
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เป็นคนทำเองนะครับ
ครับ
คือหมู่มวลศิษย์อยากจะได้มาใช้กันก็ว่าขอให้ขอสร้างมาและหลวงปู่ช่วยปลุกเสกให้
ครับ
หลวงปู่บอกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าปลุกเสกนะครับเขาเรียกว่าภาวนา การภาวนาของหลวงปู่ก็คือว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยหลวงปู่ก็จะต้องสวดมนต์กันเขาบอกว่าเอาอันเนี้ยไปวางไว้รวมกันเป็นกองไว้แล้วก็เวลาเราสวดมนต์เราก็สวดให้พวกนี้ด้วยไปเลยเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าหลวงปู่บรรจุพลังบรรจุแบบว่าเหนียวอยู่ยงคงกระพันอะไรพวกนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าที่ผมประทับใจที่สุดก็คือหลวงปู่เนี่ยเวลาท่านเดินเนี่ยพื้นท่านไม่ค่อยติดพื้น
ครับมันเดินลอยได้
ครับผมในขณะว่าไปจับเท้าขอดูเลยว่า อุ้ยทำไม มนุษย์เราทุกคนเนี่ยครับเดินอย่างเงี้ยสมัยก่อนยิ่งไม่ใส่รองเท้าเนี่ยบิณฑบาตด้วยเนี่ยส้นต้องแตก
ครับ
ครับหลวงปู่ไม่มีเลย
ตรงส้นนี่ไม่มีรอยแตกเลยครับ
ไม่มีรอยแตกครับแล้วก็มันมีตอนท่านไม่สบายอยู่ครั้งหนึ่งอะไปลอกไปลอกหนังเท้ามาเนี่ย
ครับ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยเก็บไว้นานแล้วล่ะ แล้วผมกำลังติดตามอยู่
ครับ
ใช่ไหมครับคือลอกเท้าออกมาเลยท่านท่านเผลอคงจะเผลอไปเหยียบไฟอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็มีการรักษาแต่แล้วคุณหมอลอกให้ในในหนังที่ลอกมาก็ไม่มีรอยแตกของเท้า
ครับ
ซึ่งหายากมากครับ
สุดยอด ครับ
และการสอนของหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ไม่ได้ว่าพูดเพราะซะจนแบบคนเข้าใจหลวงปู่เป็นคนพูดเพราะไม่นะครับหลวงปู่ตรงมากเลย
ครับ
บนบนเลยว่าว่าเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่มีนั่นเลยตรงๆเลยอย่างสร้างพระอะไรก็ตามอย่างเงี้ยสมัยก่อนการสร้างพระเปิดโลกเนี่ยใครก็อยากให้หลวงปู่ไปนั่งบนเป็นดอกบัว
ครับ ครับ
หลวงปู่บอกไม่ได้เพราะว่าฉันไม่ถึงขนาดนั้นก็ให้อัญเชิญหลวงพ่อทวดขึ้นไปกันแล้วกันอย่างนั้นดีกว่าอะไรแบบเนี้ย
ครับ ประสบการณ์เนี่ยเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ น้าทูลมีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังไหมครับ
คือคือประสบการณ์จริงๆเนี่ย มันก็ผ่านนะผมก็ไปแบบยังไงล่ะครับผมก็ไปทั่วราชอาณาจักรนะครับเพราะว่าผมเคยทำงานอยู่ป่าไม้อยู่ในป่าอยู่ในดงอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
คือหลวงปู่เนี่ยจะสอนเราทุกอย่างเลยว่าทำแต่ความดี
ครับ
นะครับแต่พอเราทำความดีแล้วเหมือนกับว่าเราโกรธเราอะไรใครอย่างเงี้ยเราก็ลดความโกรธลงไปเหตุการณ์ร้ายก็ไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับไปไหนก็ดีแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ว่าถ้าเราพกวัตถุมงคลหลวงปู่ดูเนี่ย
ครับ
ในสังคมของการทำงานหรือในสังคมของผู้หลักผู้ใหญ่จะรู้เลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
นะครับเพราะว่าบางคนเขาจะรู้ว่าพระที่ใส่อันเนี้ยไม่ได้ใส่เพื่อเหนียวหรือใส่เพื่ออะไรแบบยังไงล่ะครับเป็นเกี่ยวกับพวกอ่าสายทางยุทธอะไรเงี้ยลบลีลบตีอะไรฟันอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เขาใส่รู้ว่า
ก็คือ สายเมตตา
เมตตาครับปฏิบัติแล้วไปไหนนี่ไปไหนบอกอ๋อลูกศิษย์หลวงปู่ดูเหรอครับครับ
สายกรรมฐาน ครับ
เอาละเขาจะยินดีต้อนรับขับสู้เราครับ
ครับ ประสบการณ์มันๆนี่ก็
พอมีพอมี ก็มีก็หลวงปู่ช่วยด้วยอ่ะ
ผมว่า <laughs>
<laughs> ทุกคนแหละทุกคนแหละหลวงปู่ดูช่วยด้วยอ่ะจะค้าจะขายอะไรก็
มีแบบมีแบบ กัดตรงๆเลยไหมนะทูลแบบว่าที่มั่นใจว่า หลวงปู่เนี่ยช่วยน้าแน่นอน
ก็คือก็คือก็คือตอนนั้นก็มีนะ
ครับ
มีมีถูกอ่า ล้อมตีนะครับที่บึงพระรามนี่แหละ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็สู้เขาไม่ได้แน่ละงานได้นะสมัยก่อนนะเนาะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละหลวงปู่ช่วยด้วยนี่แหละปุ๊บก็หายเลย
วิ่ง
คือวิ่ง
ก็แคล้วคลาด
แคล้วคลาดนะครับหลวงปู่แคล้วคลาดเนี่ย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 คือมันเป็นแบบเนี้ย
นะครับ
จริงๆแล้วคือจิตใจจิตใจดีจิตใจงามอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วครับ
ก็คือหลวงปู่
ปฏิบัติให้ดี
สั่งสอนว่าให้คิดดีทำดี
ครับ ที่ดีทำดีแล้วก็หลวงปู่จะสอนบ่อยๆว่า หลวงปู่มาไปไหนหรอกก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าให้จำคำสอนไว้บ้างใช่ไหม
ครับ ครับ
คือคนเราอ่ะ ทำดีอ่ะไม่มีใครรู้หรอก
ครับ
เราก็รู้ที่ตัวของเราเองก็แล้วกัน
ครับ
แค่นั้นแหละครับ
ครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่ณทูลเนี่ยเอาสิ่งของที่เก็บไว้นะครับมาให้ ผมแล้วก็ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับก็ ขอบคุณณทูลจากใจจริงๆนะครับก็เรื่องราวเรื่องเล่าเนี่ยนะครับณทูลเนี่ยมีอีกหลายเรื่องเลย
ครับ
ผมบอกให้นะครับว่าเรื่องมันๆนะครับเกี่ยวกับวัตถุอาถรรพ์ นี่นะครับเดี๋ยวรอเจอกันใน อี พี สอง ได้ไหมครับนะเรื่องผี
แหมพูดถึงเรื่องพอธรรมะธรรมโมดีๆอยู่แล้วจะไปเรื่องนู้นอีกเลย
ผมว่า เอฟ ซี เนี่ยอยากฟังแน่ นะทูล นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
อี พี หน้าเดี๋ยวรอยอดยอดยอด sub กับยอด sub ก่อนดีกว่า
ถ้าเกิดผมเล่าไว้นี่มันมันตรงข้ามกับอ่าความเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูเลยนะผมบอกให้
<laughs> เอาอีกเอาแบบณทูลอีกบุคลิกหนึ่งดีกว่า
<laughs> เอาแบบคนละเรื่องเลยนะผมบอกให้นะจริงๆไม่เหมือนกันเลยนะจริงๆนะ
เอาแบบผมว่า เอฟ ซี หลายคนเนี่ยอยากฟังเรื่องผมฟังเรื่องผีจากณทูลผมยังขนลุกเลย นะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณณทูล
ครับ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 
จริงๆนะครับที่ เมตตาผม
ครับ
นะครับแล้วก็ได้นำวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่หาได้ยากมาให้ชมกัน
ครับครับ
นะครับสำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะเป็น เอฟ ซี ณทูลอยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับก็ณทูลเล่น Facebook ด้วย
ผมไม่ค่อยได้ลงหรอก
แล้วถ้า เอฟ ซี เนี่ยเขาอยากจะสอบถามหรืออยากได้วัตถุมงคลเนี่ยติดต่อได้ Facebook ณทูลได้ไหม
ก็ก็เป็นบางอย่างอะนะอย่างที่ว่าบางอย่างที่รักนี่ก็คงจะคุยกันไม่ได้
ก็ไม่ได้ไม่ได้ออกให้บูชา
<laughs> ครับครับไม่ได้หรอก
นะครับอย่างชุดนี้ก็
ไม่
<laughs> นะครับก็เดี๋ยว Facebook ณทูลเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็ฝากไปติดตามณทูลด้วย
ครับ
นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณณทูล
ครับผมครับครับครับ
จริงๆนะครับที่เสียสละเวลามาให้ผม
ครับผม
นะครับก็ ฝากทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานเป็ดอยุธยามหานครในการสั่งสร้างคลิปดีๆอย่างนี้ ออกมาอีกนะครับก็ผมกับณทูลก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ